สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงรูปนะครับ เจ้าไฟล์ HEIC เนี่ยเป็นไฟล์ JPEG ไฟล์ PNG หรือไฟล์อื่นที่เราต้องการกันครับผมเผอิญมีเพื่อนๆถามมานะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปผมเนี่ยเข้ามาได้เลยนะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าเว็บนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครจะพิมพ์เข้ามานะครับ ก็พิมพ์เข้ามาที่เว็บนี้ได้เลย freeconvert.com/heic to jpg ตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการ PNG เดี๋ยวมันเปลี่ยนทีหลังได้ ให้เรากดเลือกไฟล์ของเราได้เลย กดไปที่คำว่า choose file สีม่วงๆตรงนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่ไฟล์ของเราได้เลยในตัวอย่างของผมนะครับ ไฟล์รูป HEIC เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอไฟล์รูปที่ต้องการแปลงแล้วก็กดเข้าไปได้เลย และเขาจะเข้ามาที่หน้านี้ให้เราสังเกตตรง output ตรงนี้ที่ผมไฮไลท์ไว้ให้นะครับ ตรงนี้เราต้องการไฟล์นามสกุลอะไรเราก็กดลงไปได้เลยครับผม และก็เลือกเป็นไฟล์นามสกุลที่เราต้องการนะครับ ในตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองแปลงเป็น PNG ให้ดูแบบนี้นะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่ง และปุ่มตรงนี้เขาก็จะขึ้นว่า convert to PNG เราก็กดไปได้เลย จากนั้นระหว่างนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เขากำลังแปลงรูปภาพของเราให้อยู่นะครับ ถ้าเกิดเขาขึ้นปุ่มดาวน์โหลดแบบนี้ก็แปลว่าเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดนั้นได้เลย แล้วเขาก็จะดาวน์โหลดลงเครื่องเรานะครับ และเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเรากลับมาดูที่รูปที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นว่าไฟล์นี้เนี่ยได้ถูกแปลงเป็นไฟล์ที่เราได้เลือกไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองในตัวอย่างผมแปลงเป็น PNG นะครับ เขาก็จะมาเป็น PNG แบบนี้เลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ